ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันต้องมีวิธีคิด วิธีปฏิบัติ ถึงจะเอาชนะพญามารได้ เยธัมมาเหตุปัปภวา ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุ จะดับก็ดับที่เหตุ เหตุดีหรือเหตุชั่ว เราก็ต้องไปดับที่เหตุมัน เรามาปฏิบัติ เราเอาอะไรมา เราเอาตา เอาหู เอาจมูก เอาลิ้น เอากาย เอาใจมา หรือเรามาแต่ตัวเปล่าๆ
ตำนานทางพุทธศาสนา เวลาพระพุทธเจ้าอาพาธ ท่านก็ ให้พระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะหรือพระมหากัสสปะ ที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่อยู่ในที่ตรงนั้น หรือพระศรีวลี ในที่ตรงนั้นเป็นใครเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ท่านจะบอกพระอานนท์ไปนิมนต์พระเถระรูปนั้นมาสิ มาเจริญ โพชฌงค์ให้ฟัง หรือมาเจริญอิทธิบาทสี่ให้ฟัง หรือจะมาให้มาเจริญโพธิปักขิยธรรมให้ฟัง อาพาธ อันนั้น ก็จะหายไป พอท่านได้ฟังอิทธิบาทสี่ หรือได้ฟังโพชฌงค์ หรือได้ฟัง สติปัฏฐานสี่ อาพาธนั้นจะหายได้จากการเจริญ โพธิปักขิยธรรม เราเป็นลูกศิษย์พระตถาคตบัดนี้ เราก็มานั่งโง่อยู่อย่างนั้น เป็นอะไรก็แบกความโง่นั่นไว้ ไม่หาหยุกหายาไม่หาวิธีการ ที่จะมาแก้ไขตัวเอง แต่มันจะต้องมีวิธีคิด ของเรา เราต้องมีวิธีคิดของเรา อาตมาก็คิดเหมือนกันว่าจะไปทำกายภาพบำบัด พอคิดแล้วมันจะหายหรือมันจะไม่หายเพราะเราก็เคยทำมาเยอะกายภาพบำบัด จนได้ซื้อเครื่องมาไว้เอง เครื่องกายภาพบำบัดอันนี้เรานี่เป็นคนสั่งซื้อมา เครื่องดึงหลัง ดึงหลังก็ได้ดึงคอก็ได้ ดึงศีรษะนี่ได้ เอาผูกตัวไว้แล้วก็ดึงศีรษะ ถ้าคนปวดต้นคอก็จะดึงต้นคอ แต่มันไม่ใช่วิธีการที่รักษาที่มันหาย ฉะนั้นการ ศึกษาธรรมะ การปฏิบัติ เยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ เหตุดีหรือเหตุชั่ว เราก็ต้องไปดับที่เหตุมัน เรามาปฏิบัติ เราเอาอะไรมา เราเอาตาเอาหูเอาจมูกเอาลิ้นเอากายเอาใจมา หรือเรามาแต่ ตัวเปล่าๆตาก็ไม่มีตาก็บอดหูก็หนวกปากก็กึก ใจก็บอด ใจก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน ยังหาใจไม่เจอไม่ได้เอามาด้วย มีแต่คนตายเคลื่อนที่ คำนี้ไม่ใช่เราเป็นคนพูดนะหลวงปู่เรืองเป็นคนพูดก่อน เอาพระให้ไปอยู่ปฏิบัติท่าน พอมาคุยกันตอนเช้าท่านบอกว่ามีแต่คนตาย เอาพระตายแล้วมาให้เรา มันก็เลยไม่เอา เป็นคนตายเคลื่อนที่เป็นยังไง คนตายเคลื่อนที่ก็คือคนที่ตายแล้ว แต่ยังเดินได้อยู่ เพราะตามันไม่มีหูไม่มี ใจก็ไม่ได้เอาไปด้วย ไปไหนๆก็ไม่มีใจ ไม่รู้ไม่เข้าใจกับคนในยุคปัจจุบัน ข้อปฏิบัติต่างๆ วัดต่างๆที่จะต้องเป็นที่เราจะต้องศึกษา ในวัด เรียกว่าทานวัดศีลวัดภาวนาวัด หรือเสขียวัด วัดพวกนี้เป็นวัดที่เราจะต้องศึกษาเราจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าหากเราศึกษาแล้วเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ย ถ้าหากเราเข้าใจวัดของเราแล้วเนี่ย มันก็ต้องขนขวายตัวเอง สติปัญญามันจะเกิดมาเองนี่เป็นไปไม่ได้ ของทุกอย่างมันจะต้องเกิดมาอย่างมีเหตุมีผลของมัน ความสงบ เราจะมานั่งรอให้มันสงบของมันเองก็เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีวิธีการตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า มันถึงจะสงบมันถึงจะเป็นไป เป็นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานคือการเพ่ง แนวทางมันมีอยู่แล้ว หรือพิจารณากายคตาสติกรรมฐาน หรือพิจารณากรรมฐานห้า จะต้องมีคนมาจับมือใส่ ถึงจะทำการพิจารณากาย ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ให้เห็นเป็นอาการต่างๆ พระเจ้าพูดมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน เรื่องกรรมฐานห้า พระเจ้าก็พูดมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน เรื่องสติปัฏฐานสี่เรื่องโพธิปักขิยธรรมพูดมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน เราจะทำหรือไม่ทำหรือมัน ถ้าเราไม่ทำ มันจะเป็นสาวกสังโฆได้ยังไง จะว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าได้ยังไง ท่านสอนให้ทำอะไร สอนให้พิจารณากรรมฐานห้าให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วทุกคนก็มีกรรมฐานห้ายกเว้น คนแก่ที่ฟันร่วงไปหมด หรือเด็กเกิดมาใหม่ที่ฟันยังไม่งอก ก็มีอยู่แค่นั้นกรรมฐานห้าไม่ครบ นอกจากนั้นก็ครบกันด้วยกันทั้งหมด พิจารณาเห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟได้ไหม ส่วนแข็งๆในร่างกายของเราคือดิน ส่วนเหลวๆในร่างกายของเราคือ น้ำ ช่องว่างในร่างกายของเราคือลม ลมพัดเข้าพัดออกลมพัดไปตามสารพางร่างกายต่างๆ ความอบอุ่นในร่างกายคือไฟ ไฟมีหน้าที่อะไรลมมีหน้าที่อะไร ไฟมันมีหน้าที่เผาอาหารให้ย่อย แล้วก็เผาร่างกายให้ชำรุดทรุดโทรม มีหน้าที่เผาอย่างเดียวไฟ เผาร่างกายให้อบอุ่น ปรับพื้นที่เข้า ให้เกิดความ สมดุล ฉะนั้นแต่ละอย่างหน้าที่มันมีอยู่ของมันทั้งหมด เรามาปฏิบัติก็มีหน้าที่ของเราเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ตามแนวทางธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า ฉะนั้นถ้าหากทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้บริบูรณ์ มรรคผลนิพพานมันก็มีอยู่กับทุกคน ใครจะเอาไปใส่ให้ใครไม่ได้ เหมือนกับกินข้าวใครจะกินเผื่อใครก็ไม่ได้ ต้องกินเอง อาหารการกินก็ต้องกินเอง เคี้ยวเองกลืนกินเอง หรือนอกจากเคี้ยวไม่ได้แบบนี้เขาก็ใส่หลอด ใส่อาหารอวกาศ ฉะนั้นวิธีคิด ในภาคปฏิบัติไม่อะไรยุ่งยากอะไรเลย ขอให้มีความตั้งใจขอให้มีศรัทธา ถ้ามีศรัทธาแล้วนั่นอะไรจะมาขวางทางของเราไม่มี ไม่ว่ากิเลส พันห้าตัณหาร้อยแปดมันจะมาขวางทางเราไม่ได้ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสจะมาขวางทางเราก็ไม่ได้ เพราะเราไม่เป็นทาสของทิฏฐิมานะ ไม่เป็นทาสทาสของอาสวะ ในเมื่อเราไม่เป็นทาสเขาเราก็ต้องเป็นอิสระในตัวของเราในการทำงาน เราต้องการอยากจะทำเวลาไหนเราก็ทำเราต้องการอยากจะนั่งก็นั่งเราอยากจะเดินก็เดินยืนก็ยืน คืนทั้งคืนนี่ไม่มีใครมาทำอะไรเรา เลิกจากศาลาไปแล้วเนี่ยเราจะทำตลอดวันตลอดคืนก็ได้ เราไม่ต้องมาสนใจกับเรื่องกินเรื่องนอน เรานอนมา ชั่วอายุหนึ่งแล้ว เราจะมาตกอกตกใจกับว่านอนไม่หลับมันไม่ใช่ นอนไม่หลับก็เป็นเรื่องธรรมดาของนอนไม่หลับ แล้วก็นอนมันมันก็หลับอยู่ แต่สติมันตื่น มันมีความรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะมันมีสติ แต่ว่าเราไปเข้าใจว่าเรานอนไม่หลับนี่มันไม่ใช่ เรากำหนดว่าเราจะตื่น แต่บัดนี้มันกำหนด นาฬิกาชีวิตที่เราตั้งไว้ มันเร็ว มันพอในการนอนแล้วมันก็ตื่น เออตื่นก็ตื่นไปเข้าห้องน้ำห้องท่ามาเดินจงกรมพักหนึ่ง หรือ ส่วนมากตื่นแล้วก็จะมาเดิน เดินพักหนึ่งแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำห้องเนื้อแล้วกลับมานอนใหม่ ไม่เป็นไรนี่ อ๋อ จะนอนไปอีกพักหนึ่ง มันก็ตื่น ตื่นก็ตื่นมันจะเป็นไร ตื่นมาแล้วก็มาเข้าห้องน้ำแล้วมาเดินเดินไปเดินมาสักพักหนึ่ง แล้วก็ไปนอนใหม่ มันจะเป็นอะไร มันเป็นอิสระสำหรับเราอยู่แล้วในการทำความเพียร เพราะเรามาทำความเพียร เราไม่ได้ปรารถนามานอนนั้นมาอยู่วัด มาอยู่วัดคือเราปรารถนามาที่จะกำจัดกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดนะ แล้วกิเลสมันอยู่ที่ไหนนอนนี่ก็เป็นกิเลสอันหนึ่ง แต่ถ้าหากเรานอนน้อยเราทำความเพียรได้มาก สติปัญญาเราก็เฉียบแหลมขึ้น มันก็แตกต่างกันออกไป ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการทำงาน ความเข้าใจของเรากับความจริงมันคนละเรื่องกัน ถ้าหากเราเข้าใจตามความเป็นจริงทุกวันนี้ ฟังเทศครั้งเดียวเราสามารถที่จะไปทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ ฟังกรรมฐานห้าครั้งเดียว เราก็สามารถที่จะไปทำได้ เห็นตามความเป็นจริง ถ้าเราเห็น ขันธ์ห้า เห็นผมเห็นขนเห็นเล็บเห็นฟันเห็นหนังของเราตามความเป็นจริง เราจะถือว่าขันธ์ห้านี่มันเป็นเรา มันเป็นของของเรา มันเป็นของที่จะต้องทิ้ง มันเป็น เครื่องนำทางเราไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้น ขันธ์ห้า เหมือนกับเรา นั่งเรือนั่งรถ เดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แล้วมันมีอะไรล่ะ ถ้าเราไม่ไป มันก็จมน้ำอยู่นี่ ถ้าเราไม่ลอยคอไปมันก็จมน้ำอยู่นั่น ถ้าเราตกน้ำถ้าเราไม่ว่าย ไม่พยายามประคองตัวเอง ให้จมูกมันพ้นน้ำ มันก็ตาย เราไม่ใช่ปลานี่ ปลามันหายใจในน้ำได้แต่เราหายใจในน้ำไม่ได้มันก็ตาย ฉะนั้นวิธีคิด ฟังโกฏฐานใดโกฏฐานหนึ่ง ก็ทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ อย่างไปเห็นคนเกิด เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บไข้ได้พยาธิเห็นคนตาย จิตใจเราไม่กำเริบนั่น มันต่างกันยังไง เมื่อก่อนจิตใจมันกำเริบแต่พอมาเห็นคนตายจิตใจเราไม่กำเริบ ฉะนั้นวิธีการคิดในภาคปฏิบัติ ทำให้มันง่าย เราอย่าไปเอา อดีตมาเป็นเครื่องตัดสิน อย่าไปเอาอนาคตมาเป็นเครื่องตัดสิน ไอ้สิ่งที่เราได้ยินมาทั้งหมด เราเอาวางไว้ก่อน แล้วมันทำให้แจ้งในปัจจุบัน เราจะดูอะไรเราจะทำอะไร เราจะบริกรรมภาวนาพุทโธบ่เราก็บริกรรมภาวนาพุทโธไม่ต้องไปห่วงเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ไอ้สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วน่ะ เอาวางไว้ก่อน อย่าเอามายุ่งในภาคปฏิบัติ ถ้าเอามายุ่งในภาคปฏิบัติมันไม่เป็นไปกับมรรคผลนิพพาน มันเป็นเครื่องกีดขวางมันเป็นปริโภท มันเป็นเครื่องกังวลใจ ก็ถึงพูดเมื่อวันก่อน เราเดินจงกรมห้าชั่วโมง หรือเรานั่งสมาธิห้าชั่วโมง เราว่าเรานั่งสมาธิห้าชั่วโมง แต่ เวลาสอบสวนดูจริงๆสิ นั่งสมาธิถึงนาทีไหม ที่จิตมันอยู่กับ ความรู้ตัวในปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันน่ะ ผู้มีสติ เป็นผู้มีความเพียร มันอยู่ในปัจจุบันน่ะนั่งห้าชั่วโมงก็จริงอยู่แต่ว่ามันอยู่ในปัจจุบันนั้นถึงนาทีไหม จะจับขาเอาขามาทับกันมันก็ไปแล้วบัด มันกลับไปเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้างเรื่องอะไรต่อมีอะไรกี่ปะทะ จนหมดเวลาห้าชั่วโมง แล้วก็พอ จิตไม่สงบ มีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความหดหู่ มีแต่ความน้อยเนื้อตามใจ มีแต่โรคาพยาธิเกิดขึ้น มีแต่เก็บโน่นปวดนี่ แล้วทำไมไม่ดูเหรอความเก็บความปวดมันปวดอยู่ที่ไหน มันปวดอยู่ที่กายหรือมันปวดอยู่ที่ใจ ลืม แล้วก็พอเอาละได้แค่เอาละ นอน เดี๋ยวจะตื่นมาแล้วถึงมาทำต่อมันไม่ตื่นนี่ บางทีก็ถึงเวลากินยังไม่ตื่นเลย ฉะนั้นการทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมอันนี้เราจะต้อง มาวิเคราะห์กันใหม่ มาทำความเข้าใจกันใหม่ ในภาคปฏิบัติ ถ้าหากภาคปฏิบัตินั้นมาทำความเข้าใจกันใหม่ได้ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ถ้าเรายังปล่อยตัวเราไปอยู่อย่างนี้นะมันก็ไปอยู่อย่างนี้ แต่ปัญหาเวลาจะตายเท่านั้นเนี่ยบัดนี้ แล้วจะมานึกถึงบุญถึงกุศลมันอยู่ที่ไหน มานึกถึงสมาธิภาวนาอยู่ที่ไหน พอเวทนาของกายมันกำเริบขึ้นมาเต็มที่ของมัน มันจะแตกจะดับมันจะกำเริบด้วยธาตุดินหรือจะกำเริบด้วยธาตุน้ำหรือกำเริบด้วยธาตุลม หรือกำเริบด้วยธาตุไฟ ธาตุไหนก็ตามที่มันกำเริบที่มันจะแตกจะดับมันแตกดับด้วยกันทั้งได้ทั้งนั้น เวทนามันจะขนาดไหนบ้านี่ถึงขั้นที่มันจะแตกดับ ก็ขนาดว่ามันแตกมันดับ เราข้ามได้ไหมเวทนาตรงนั้น ถ้าหากเราข้ามเวทนาตรงนั้นไม่ได้มันจะไปทำอะไรล่ะ นึกถึงบุญถึงกุศล ไปมาก็ร้องไห้ นึกถึงพ่อถึงแม่ไม่อยากตาย ไม่น่าจะตายเพราะเราจะอยู่ทำประโยชน์ให้ได้อีกมากมาย สุดท้ายมามันก็แตกดับ ก่อนจะแตกดับจิตเศร้าหมองเลยได้บัดนี้ พอกล่าวตูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปแล้ว พอกล่าวตูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตก็เศร้าหมอง พอจิตเศร้าหมองแล้วเจ้าของก็เป็นบาป เป็นบาปก็คือตกอบายภูมิสี่ ลงแค่อเวจีนรกนี่ยังไม่พอลงโลกันตนรกลงไปนิพพานเลย นิพพานในเมืองนรกนั่น ฉะนั้นถึงว่าวิธีการปฏิบัติถ้าเราไม่ข้ามเวทนาในปัจจุบัน เราจะไปข้ามเวลาไหน ข้ามจากการทำความเพียร ถ้าเราไม่ข้ามจากการทำความเพียรในปัจจุบันเราจะไปข้ามเวลาไหน เราต้องเอาชนะเวทนาอันนี้ได้ เวทนานี่มันจะมาขนาดไหนก็ตามมันยังไม่ใช่เป็นเวทนาแตกดับไม่ใช่เป็นเวทนาทุกขันิกานุโยค ฉะนั้นวิธีคิด บางครั้งเราต้องมีอนุโลมบางครั้งเราต้องมีปฏิโลม ไอ้ที่เราอนุโลมมานี่กี่ภพกี่ชาติมาแล้วมีแต่อนุโลมอนุโลม เราไม่เคยคิดจะปฏิโลมเลย ฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธีคิดมีวิธีปฏิบัติ ถึงจะเอาชนะพญามารได้ ถ้าเราไม่มีวิธีคิดไม่มีวิธีปฏิบัติเอาชนะพญามารไม่ได้ เมื่อเอาชนะพญามารไม่ได้วันนี้เป็นยังไงล่ะมัน ไม่ต้องให้คนอื่นมาคิดแทนเราคิดแทนตัวเรานี่แหละ ไม่ให้คนอื่นมาบอก เรานี่แหละบอกตัวของเราว่า มันจะขาดทุน ในการทำบุญสุนทานต่างๆในการทำอะไรตัวมีอะไรต่างๆนานา มันเป็นเรื่อง ไร้สาระทั้งหมด ถ้าสภาพจิตใจของเรายังขุ่นเคืองอยู่ เราจะทำบุญขนาดไหนก็ตาม เมื่อเราข้ามเวทนาไม่ได้จิตใจมันก็ต้องขุ่นเคืองเป็นธรรมดา ต่อเมื่อเราข้ามเวทนาได้จิตใจก็ไม่ขุ่นเคือง ไม่ว่าจะเป็นเวทนาของกายเวทนาของใจ หรือเวทนาที่เกิดขึ้นจาก อะไรตัวมีอะไรต่างๆนานา อย่างทุกวันนี้พากันไปฟังเรื่องข่าวสารบ้านเมืองต่างๆระวังจะเป็นจิตเวช คือพอใจและไม่พอใจ เรื่องข่าวสารเรื่องบ้านเมืองเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่างๆพวกนี้ ต่อไปก็นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับแล้วบัดนี้ก็เป็นจิตเวช จิตเวชคืออะไร ภาษากลางเขาเรียกว่าจิตเวช แต่ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าคนเป็นบ้า เป็นบ้าแบบไหนแบบไม่พอไม่พอที่จะรักษา ฉะนั้นวิธีการคิดในเรื่องต่างๆในเรื่องอะไรตัวมีอะไรต่างๆพวกนี้จะต้อง สังวโรสาธุ สังรวมกาย เรียกว่า กายะสังวโรสาธุจิตตะสังวโรสาธุ สังรวมจิต วันนี้เราไปฟังไอ้พวกนั้นข่าวสารบ้านเมืองไปฟังอะไรตัวมีอะไรต่างๆพวกนั้น มันเป็นการสังรวมตารวมหูสังรวมหูไหม สังรวมใจเราไหม มันไม่ใช่ มันอยู่ในขอบเขตของการประพฤติธรรมไหม การที่เราไปรับข่าวสารต่างๆ ดังนั้นวิธีการคิดในเรื่องต่างๆพวกนี้จะต้องบั่นทอนตัวเองออกไป เพราะเราเป็นนักบวชเราเป็นผู้ปฏิบัติ ในเมื่อเราเป็นนักบวชเราเป็นผู้ปฏิบัติเราจะต้องตัด ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจของเราไม่ให้เกิดปริโภทคือเครื่องกังวลใจ ไม่ให้เกิด สิ่งมัวหมองต่างๆเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องอะไรตัวมีอะไรต่างๆพวกนั้นเป็นหน้าที่ของชาวบ้านชาวเมืองของ แต่เราเป็นผู้ปฏิบัติแล้ว เราเป็นอนาคาริกแล้ว เราคิดไหมว่าเราเป็นอนาคาริก เป็นผู้ไม่มีบ้านไม่มีเมือง เป็นผู้ไม่มีทรัพย์สมบัติ เป็นผู้ไม่มีวัตถุข้าวของเงินทอง ถึงได้เรียกว่าอนาคาริก ถ้าเรายังเป็นห่วงไอ้นู่นเป็นห่วงไอ้นี่อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าปริโภทคือเครื่องกังวลใจ จะประพฤติปฏิบัติ ทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัสขนาดไหนก็ตาม จิตใจมันจะไม่เป็นไปกับมรรค ถ้าเรา เป็นห่วงเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องโน้นนั่นคือความโลภ ความโลภมันเป็นนำแห่งความชิบหายนั่น วันนี้มันยังไม่ชิบหายไม่เป็นไรแต่วันต่อต่อไปอ่ะมันจะชิบหายทั้งหมด ชิบหายจากความงามความดีนั่นสิบัดนี้
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง